สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ CRRU News คุยข่าวเด่นกับผมบูมวิศรุตมุ่งคำพาครับ
หนิงกิรัตยาวงศ์สารพีค่ะ
พบกันเช่นเคยนะครับในช่องทางนี้ CRRU On Air Live นะครับกับเรื่องราวข่าวสารความเคลื่อนไหวของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับผมวันนี้ยังคงมีเรื่องราวข่าวสารข่าวเด่นมาฝากคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับผมและสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่กำลังรับชมในช่องทางนี้นะครับอย่าลืมเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามแฟนเพจกันด้วยนะครับผมวันนี้ต้องบอกว่าบรรยากาศนะครับในช่วงเช้าๆนะฮะก็เย็นสบายพี่หนิงคุณผู้ชมแล้วก็เมื่อวานนี้เหมือนกับว่าจะครึมๆนิดนึงเหมือนฝนจะตกนะ
ค่ะ ก็มีตกในบางพื้นที่
นิดนึงปล่อยๆใช่ไหมครับ
ปรอยๆค่ะนะคะ
อาจจะเป็นบางพื้นที่ในที่บริเวณในเมืองเนาะแต่ในส่วนของมหาลัยเมื่อวานนี้นะครับโอ้โหอากาศค่อนข้างที่จะขมุกขมัวนะครับแล้วก็หมอกควันค่อนข้างหนาทีเดียวแต่เช้านี้นี่รู้สึกว่าหมอกควันเริ่มจางลงบ้างละก็ยังโอเคนะครับอากาศค่อนข้างที่จะสดชื่นขึ้นบ้างแล้วนะครับยังไงช่วงนี้ก็ต้องดูแลนะครับสุขภาพแล้วก็อย่าลืมนะครับเป็นหูเป็นตาให้กับทางการด้วยใช่ไหมพี่หนิง
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ใช่นะคะ งดลดการเผาทุกชนิดเลยนะคะ
ครับ
เพื่อที่จังหวัดเชียงรายของเราจะได้มีอากาศที่แบบว่า บริสุทธิ์แล้วก็ทุกๆคนก็ห่างไกลจากค่า PM
ครับ
ค่าฝุ่นละอองต่างๆด้วยนะคะ
ถูกต้องแล้ว นะครับเพราะว่าหลายๆคนที่เดินทางจากต่างจังหวัดเนี่ยมาเที่ยวที่เชียงรายก็อยากจะสูดอากาศที่แบบบริสุทธิ์บ้างอากาศดีๆบ้างนะครับแต่ว่ามาถึงแล้วเนี่ยโอ้โหอ้าวเชียงรายเป็นอย่างนี้เลยเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับก็ต้องช่วยกันดูแลบ้านของเราด้วยกันละกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมนะครับช่วงนี้การ์ดอย่าตกเช่นเคยนะครับกับการป้องกันตนเองนะฮะจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด
ใช่
-19 นะครับนั่นก็คือสวมหน้ากากอนามัย
สวมหน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆนะคะ
ครับ
แล้วก็ เว้นระยะห่างนะคะ
ครับ
ซึ่งยังเป็นเรื่องที่เราจะต้องตระหนักแล้วก็ต้องระวังอยู่ตลอดเวลาอยู่ทุกๆวันนะคะ เราก็อยากให้ทุกท่านปฏิบัติเป็นในชีวิตประจำวันนะคะ อย่างเป็นปกตินะคะ
ครับ
ในภาวะใหม่แบบนี้นะคะ
ถูกต้องแล้วนะครับแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะขอความร่วมมือทุกท่านก็คือ เมื่อที่จะเดินทางไปไหนมาไหนมันจะมีจุดหนึ่งคัดกรองใช่ไหมครับวัดอุณหภูมินะครับแล้วก็
ใช่ค่ะ ใช่
ลงทะเบียน
ใช่
เพื่อที่จะได้
ชัยชนะนะคะ
ติดตามไทม์ไลน์ด้วย
ใช่ค่ะนะคะ ยังไงก็ขอความร่วมมือตรงนี้ด้วยนะคะ
ครับผม มาเริ่มต้นนะครับข่าวเด่นข่าวแรกวันนี้นะครับก็เป็นข่าวของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับมีการประกาศคำสั่งแต่งตั้งนะครับตำแหน่งผู้รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับรวมไปถึงเผยรายชื่อนะครับรองอธิการบดีและผู้ช่วยอธิการบดีชุดใหม่นะครับเพื่อสานต่องานบริหารพร้อมการพัฒนามหาวิทยาลัยให้เจริญก้าวหน้านั่นเองนะครับซึ่งตามที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สอนชัยมุ่งไทยสงฆ์อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายได้รับการปลดเกล้านะครับตั้งแต่เมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2560 นะฮะมีวาระการดำรงตำแหน่งคราวละ 4 ปีและครบวาระการดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2564 ซึ่งเป็นไปตามความในมาตรา 30 แห่งพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยราชภัฏปีพุทธศักราช 2547 ทำให้นะครับผู้ดำรงตำแหน่งอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายว่างลงตั้งแต่วันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2564 เพื่อให้การบริหารงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและเป็นไปตามมาตรา 27 แห่งพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยราชภัฏปีพุทธศักราช 2547 นะครับก็อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 33 วรรค 2 แห่งพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายปีพุทธศักราช 2547 และโดยความเห็นชอบของสภามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายในคราประชุมครั้งที่ 4/2564 เมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับที่มีมติแต่งตั้งผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สอนชัยมุ่งไทยสงฆ์อธิการข้าราชการพลเรือนนะครับในสถาบันอุดมศึกษาตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์สังกัดคณะมนุษยศาสตร์ดำรงตำแหน่งผู้รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับตั้งแต่วันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2564 เป็นต้นไปนะครับดังนี้นะครับอาศัยอำนาจนะครับตามความในมาตรา 18 วงเล็บ 9 แห่งพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายในคราประชุมครั้งที่ 5/2564 เมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับแต่งตั้งรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับตามรายชื่อดังนี้ครับ
ค่ะท่านแรกนะคะรองศาสตราจารย์ดร.ไพโรจน์ด้วงนครค่ะท่านที่2ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จำรัสกินหนูท่านที่3ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นาวินพรหมใจสาท่านที่4ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปวีณาลีตระกูลและท่านที่5ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ยิ่งศักดิ์เพชรนินและท่านที่6ค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุทัศน์คล้ายสุวรรณค่ะ และยังอาศัยและทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะคะก็อาศัยอำนาจความในมาตรา 31 วงเล็บ 7 ค่ะและมาตรา 32 วรรค 2 ค่ะแห่งพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย พ.ศ. 2547 นะคะแต่งตั้งผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายค่ะซึ่งมีรายนามดังนี้นะคะท่านแรกค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นวลนภาจุลสุทธิท่านที่2ผู้ช่วยศาสตราจารย์ภูริพัฒน์แก้วศรีท่านที่3อาจารย์ดร.ณัฐพลสันธิและท่านที่4อาจารย์ดร.อนันต์แก้วตาติ๊บค่ะ ทั้งนี้นะคะเพื่อให้การบริหารกิจการของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนั้นดำเนินเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและมีประสิทธิผลต่อไปค่ะ
ครับผมนี่ก็เป็นคณะผู้บริหารชุดใหม่นะครับที่จะได้มาสานต่องานบริหารของมหาวิทยาลัยนะครับให้เจริญก้าวหน้าต่อไปซึ่งอนาคตนะครับเราก็จะมานำเสนอต่อนะครับว่าแต่ละท่านนะครับได้รับผิดชอบนะครับ
ค่ะ ค่ะ ภารกิจในด้านใดบ้างนะคะค่ะ
ใน ถูกต้องแล้วนะครับเพื่อให้มหาลัยนะครับได้ก้าวหน้าในทุกๆด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนการสอนการวิจัยนะครับการพัฒนาบุคลากรนะฮะรวมไปถึงการ
ค่ะ ค่ะ
ช่วยเหลือชุมชนต่างๆด้วย
ค่ะรวมไปถึงการพัฒนาทักษะวิชาการทางการศึกษาด้วยค่ะ
ครับผม
อีกข่าวหนึ่งค่ะก็เป็นข่าวนะคะมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายค่ะลงพื้นที่ตรวจรับงานก่อสร้างหอพักราชภัฏร่วมใจค่ะโดยเมื่อวันที่ 4 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สอนชัยมุ่งไทยสงฆ์รักษาราชการแทนอธิการบดีพร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุทัศน์คล้ายสุวรรณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นาวินพรหมใจสารองอธิการบดีและผู้ช่วยศาสตราจารย์ภูริพัฒน์แก้วศรีค่ะผู้ช่วยอธิการบดีพร้อมด้วยคณาจารย์ที่รับผิดชอบค่ะและผู้รับเหมาโครงการค่ะได้ลงพื้นที่ตรวจรับงานการก่อสร้างอาคารหอพักราชภัฏร่วมใจค่ะยูนิดอม 9 นะคะซึ่งเป็นหอพักที่พร้อมที่จะเปิดให้บริการแก่นักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายในเร็วๆนี้ด้วยค่ะ
นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งหอพักที่
นะคะ ก็ ค่ะ
เราดูภายนอกเลยนะครับก็น่าเข้าไปอยู่มากๆเลยพี่หนิง
ค่ะ
อยากย้อนกลับไปนะครับเป็นนักศึกษาเหลือเกินนะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับว่าตอนนี้เรามีนะครับหอพักใหม่เป็นยูนิดอม9เป็นหอพักนักศึกษาด้วยนะครับที่ข้างในต้องบอกว่า
ค่ะ
มีอุปกรณ์ต่างๆครบครันนะครับ
ค่ะสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะค่ะ
นะฮะอันนี้ก็
เรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยนะคะ
ครับ นี่นะฮะก็เรียกได้ว่าเป็นหอพักที่ได้มาตรฐานนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับนักศึกษาเข้ามาอยู่แล้วเนี่ยประทับใจแน่นอนนะครับผม
ค่ะ
มาถึงอีกหนึ่งข่าวนะครับเป็นการขับเคลื่อนนะครับจังหวัดคุณธรรมนั่นเองนะครับโดยสำนักวิชาสังคมศาสตร์ของมหาวิทยาลัยนะครับนำโดยท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เลล่าตรีเอกานุกูลคณบดีสำนักวิชาสังคมศาสตร์นะครับก็ได้ประชุมความร่วมมือนะครับและออกแบบเครื่องมือนะครับการดำเนินงานด้านวิชาการในการขับเคลื่อนจังหวัดคุณธรรมเชียงรายนะครับณห้องประชุมสำนักวิชาสังคมศาสตร์โดยความร่วมมือนะครับจากคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนและจังหวัดเชียงรายนั่นเองนะครับโดยมีอาจารย์ดร.ณรงค์เจนใจนะครับประธานสาขาวิชาการพัฒนาสังคมและอาจารย์ประจำสาขาวิชาการพัฒนาสังคมร่วมเป็นคณะกรรมการดำเนินงานด้วยนะครับผม ทั้งนี้นะครับเพื่อรวบรวมจัดทำฐานข้อมูลองค์กรเครือข่ายนะครับที่เข้าร่วมกระบวนการขับเคลื่อนคุณธรรมในพื้นที่จังหวัดเชียงรายเพื่อส่งเสริมการจัดการความรู้และถอดบทเรียนนะครับกรณีตัวอย่างความสำเร็จติดตามประเมินผลกิจกรรมและกระบวนการขับเคลื่อนจังหวัดส่งเสริมคุณธรรมปีที่2นะครับของจังหวัดเชียงรายต่อไปด้วยนี่นะฮะ
ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งนะครับกิจกรรมที่เรา
หนึ่ง ใช่
ช่วยนะครับในด้านของจังหวัดเชียงรายด้วยนะครับที่จะพัฒนาให้เป็นจังหวัดที่มีคุณธรรมนี่
ค่ะ
นะฮะ เอาล่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้นะครับเราพักเบรกสักครู่นะครับช่วงหน้ายังมีคราวๆนะครับความเคลื่อนไหวอีกมากมายนะครับที่มาฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับช่วงนี้พักเบรกสักครู่เดียวครับ ครับกลับมาสานต่อนะครับในช่วงของรายการ CRRU News คุยข่าวเด่นนะครับและคุณผู้ชมที่กำลังรับชมในช่องทางนี้นะครับอย่าลืมเข้ามาแล้วนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามแฟนเพจกันด้วยนะครับผมเริ่มต้นนะครับข่าวในช่วงนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมการกุศลที่จะเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับมาร่วมเฉลิมฉลองครบรอบนะครับ48
ค่ะ
ปีกับมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับกับการแข่งขันกอล์ฟการกุศลครั้งที่ 1 นั่นเองนะครับคนของพระราชาข้าของแผ่นดินนั่นเองนะครับซึ่งงานนี้นะครับก็เป็นการร่วมมือระหว่างสมาคมศิษย์เก่านะครับและก็ชมรมกอล์ฟของมหาวิทยาลัยด้วยนะครับผมเป็นการแข่งขันนะครับการกุศลชิงถ้วยเกียรติยศนะครับจากผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายด้วยนะครับซึ่งเราจะแข่งขันในวันที่อะไหรครับพี่หนิง
ค่ะ จะจัดแข่งขันในวันอาทิตย์ที่ 21 มีนาคม 2564 นี้นะคะก๊วนไหนทีมไหนนะคะอยากจะมาร่วมสนุกด้วยกันนะคะแล้วก็มาแข่งขันกอล์ฟการกุศลด้วยกันนะคะก็สามารถติดต่อสอบถามค่ะได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ
ครับ
088-432-2159 และ 081-472-0223 ค่ะหรือว่าเข้าที่เพจของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะคะสามารถคลิกลิงก์นะคะสมัครออนไลน์ได้เลยค่ะ
ครับ ครับผม
ค่ะและในวันอาทิตย์ที่ 21 มีนาคมนี้นะคะก็จะมีการเริ่มการแข่งขันนะคะในเวลา 12:30 น.นะคะแต่ว่าจะเริ่มลงทะเบียนรับของชำร่วยหน้างานก็ประมาณ
ครับ
10 นาฬิกานะคะ
นะฮะ แล้วก็สำหรับคุณสมบัติของผู้ที่จะสมัครการแข่งขันครั้งนี้นะครับก็คือจะต้องเป็นนักกอล์ฟสมัครเล่นเท่านั้นนะครับไม่เป็นตัวแทนเยาวชนทีมชาติและนักกีฬาทีมชาตินะครับและสำคัญนะครับการเปลี่ยนตัวผู้เล่นต้องแจ้งให้กับกรรมการทราบล่วงหน้าก่อนการแข่งขันด้วยนะฮะงานนี้มีรางวัลหลากหลายประเภทเลยนะครับทั้งประเภททีมนะฮะประเภทบุคคลนะครับซึ่งต้องบอกว่าประเภทบุคคลเนี่ยมีการแบ่งเป็นหลายชนิดด้วยกัน
ค่ะมีรางวัลเลดี้ให้กับคุณผู้หญิงด้วยนะคะ
ใช่ครับมีทั้ง overall low gross นะครับทั้งผู้ชายและผู้หญิง
ค่ะ ใช่
นะครับมีรางวัล hole in one นะฮะรางวัลพิเศษแล้วก็รางวัลบูบี้ <laughs> ยังไงนะพี่หนิงบูบี้นี่ยังไงนะ
แม่อันนี้พิเศษค่ะนะคะ
นะครับก็ยังไงใครที่สนใจนะครับมารวมก๊วนกัน
ค่ะ
นะครับผมแล้วก็มาแข่งขันประชันฝีมือกันนะครับผมว่าใครจะได้รางวัลอะไรยังไงเนี่ยอยากเห็นเหลือเกินว่ารางวัลบูบี้เนี่ยนะครับ
จะยังไงใช่ไหมคะ
จะเป็นยังไงและใครจะได้
ใช่ ค่ะนะคะ
นะครับผม
ก็ยังไงค่ะก็ร่วมสมัครออนไลน์เข้ามาได้นะคะซึ่งก็จะมีการแข่งขันอย่างที่แจ้งไปวันอาทิตย์ที่
ครับ
21 มีนาคม 2564 ณ สนามกอล์ฟสันติบุรีคันทรีคลับจังหวัดเชียงรายค่ะ
ครับผม มาถึงข่าวของการทดสอบภาษาไทยและภาษาอังกฤษแรกเข้าและก่อนจบด้วยนะครับผมตอนนี้ทางมหาวิทยาลัยนะครับโดย
ค่ะ ใช่
สถาบันและสถาบันภาษาและวัฒนธรรมนานาชาตินะครับผมกำหนดการทดสอบนะครับภาษาอังกฤษและภาษาไทยแรกเข้าและก็ก่อนจบการศึกษาด้วยนะครับซึ่งเรากำหนดวันที่เท่าไหร่ครับพี่หนิงของทุกเดือน
ค่ะ ก็กำหนดชำระนะคะลงทะเบียนนะคะในวันที่ 1-5 ของทุกเดือนค่ะวันนี้วันที่เท่าไหร่คะพี่
วันที่5 แล้ว
วันที่ 5 ของเดือนนี้นะคะฉะนั้นก็อยากให้น้องๆนะคะที่เป็นนักศึกษาแรกเข้าหรือว่านักศึกษาที่จะสำเร็จการศึกษานะคะลงทะเบียนพร้อมกับชำระเงินนะคะได้นะคะตั้งแต่
ใช่แล้ว
วันนี้นะคะภายในวันนี้นะคะแล้วก็สามารถคลิกลิงก์ค่ะที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ได้เลยนะคะ
ครับ
ซึ่งในแต่ละรอบเดือนเราก็จะเปิดให้ลงทะเบียนทุกระหว่างวันที่ 1-5 ของทุกเดือนนะคะ
นะฮะเพราะฉะนั้นใครที่รับชมอยู่นะครับอย่าลืมอยากจะทดสอบนะครับก่อนสำเร็จการศึกษานะครับผม
ค่ะ
รีบเลยนะครับลงทะเบียนวันนี้วันสุดท้ายของเดือนมีนาคมนะครับถ้าพลาดในวันนี้ไปก็จะต้องเริ่มเดือนใหม่
ค่ะ ใช่ เดือนใหม่นะคะก็จะช้าไปอีกนะคะยังไงก็เตรียมตัวให้พร้อมแล้วก็ลงทะเบียนกันนะคะ
นะครับผม นะฮะ ครับ
ค่ะ อีกข่าวหนึ่งค่ะก็เป็นการแจ้งกำหนดการลงทะเบียนนะคะของภาคเรียนที่ 3 ค่ะ 2563 นะคะสำหรับนักศึกษาที่เรียนภาคปกติวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะก็จะเปิดภาคเรียนในวันที่ 22 มีนาคมนี้นะคะในระหว่างนี้ค่ะก็จะมีกำหนดการค่ะสำหรับการลงทะเบียนออนไลน์นะคะตามแผนการเรียนแนะนำนะคะก็คือวันที่ 8 มีนา 2564 นะคะจะเป็นของนักศึกษาชั้นปีที่ 4 และ 5 ที่ตกค้างนะคะวันที่ 9 มีนาคือเป็นของนักศึกษาชั้นปีที่ 3 ค่ะวันที่ 10 มีนาคมนะคะจะเป็นของนักศึกษาชั้นปีที่ 2 วันที่ 11 มีนาคมเป็นในส่วนของนักศึกษาชั้นปีที่ 1 วันที่ 12 มีนาคมนะคะเป็นของในส่วนของนักศึกษาทุกชั้นปีนะคะยังไงก็ดูตารางกำหนดวันเวลานะคะแล้วก็ลงทะเบียนตามวันเวลาที่กำหนดนะคะในส่วนของการลงทะเบียนออนไลน์ด้วยตนเองค่ะน้องๆนะคะสามารถลงทะเบียนได้นะคะดังนี้ค่ะวันที่ 13 มีนาคม 2564 จะเป็นของนักศึกษาชั้นปีที่ 4 5 และตกค้างนะคะ 14 มีนาคมค่ะสำหรับนักศึกษาชั้นปีที่ 3 วันที่ 15 มีนาคมเป็นของนักศึกษาชั้นปีที่ 2 วันที่ 16 มีนาคมก็เป็นในส่วนของนักศึกษาชั้นปีที่ 1 นะคะและระหว่างวันที่ 17 ถึง 26 มีนาคมก็จะเป็นของนักศึกษาทุกชั้นปีนะคะในส่วนของการขอเปิดวิชาเรียนใหม่นะคะเรากำหนดให้นะคะระหว่างวันที่ 15 ถึง 24 มีนาคมนะคะ และการยื่นคำร้องค่ะไม่ว่าจะเป็นคำร้องขอเพิ่มถอนรายวิชาคำร้องขอลงทะเบียนเรียนสมทบคำร้องขอลงทะเบียนเรียนเกินหน่วยกิตคำร้องขอลงทะเบียนเรียนกรณีตารางสอบตรงกันนะคะก็เปิดให้ลงทะเบียนระหว่างวันที่ 22 ถึง 26 มีนาคม 2564 นะคะ และในส่วนนี้ค่ะคือรายละเอียดของนักศึกษาที่เรียนภาคปกตินะคะวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ
ครับผม ส่วนภาคเสาร์อาทิตย์บ้างนะครับผมตอนนี้ทางมหาลัยนะครับเปิดให้นะครับในการลงทะเบียนนะฮะในวันที่ 13 ถึง 26 มีนาคมในการลงทะเบียนออนไลน์ตามแผนการเรียนแนะนำนะครับผมแล้วก็ลงทะเบียนออนไลน์ด้วยตนเองนะครับในวันที่ 27 มีนาคมถึงวันที่ 4 เมษายนนะครับขอเปิดวิชาเรียนใหม่ในวันที่ 15 ถึง 28 มีนาคมนะครับแล้วก็รวมไปถึงการยื่นคำร้องต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคำร้องเพิ่มถอนรายวิชานะครับคำร้องขอลงทะเบียนเรียนสมทบคำร้องขอลงทะเบียนเรียนเกินหน่วยกิตนะครับคำร้องขอลงทะเบียนเรียนนะครับในกรณีที่ตารางสอบตรงกันนะครับให้ยื่นคำร้องในวันที่ 22 มีนาคมถึงวันที่ 4 เมษายนนี้เท่านั้นนะครับผมใครที่มีข้อสงสัย
ค่ะ
นะครับในการลงทะเบียนต่างๆติดต่อได้ไหนครับพี่หนิง
ค่ะสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนนะคะค่ะก็เข้าไปติดต่อสอบถามกันได้นะคะ
ครับ ครับผมหรือจะเป็นทาง Facebook ของสำนักส่งเสริม search หาได้โดยตรงเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะนะคะเข้าที่เพจ
นะครับผม
Facebook ก็รวดเร็วอีกช่องทางหนึ่งนะคะ
ครับผม
ค่ะก็จะมีพี่ๆแอดมินคอยตอบแล้วก็ให้ข้อมูลคำแนะนำต่างๆให้กับน้องๆด้วยนะคะ
ครับผม
ค่ะ
มาถึงเรื่องของทุนกันบ้างเลยนะครับผมซึ่งในช่วงของวิชาณรงค์เมื่อกี้นะครับก็น้องนักศึกษาที่บอกว่าระหว่างเรียนเนี่ยก็มีอาจารย์นะครับคอยแนะนำทุนต่างๆให้ด้วยนะครับซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งข้อดีของการเรียนที่มหาลัยของเราด้วยนะครับ
ใช่ ค่ะ
เรามีทุนมากมายให้กับน้องๆนักศึกษานะครับได้ support นะครับที่จะต่อยอดความฝันนะครับจนสำเร็จการศึกษาด้วยนะครับวันนี้เราก็มีทุนนะครับของโปรแกรมวิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพนะครับคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับก็มีการมอบทุนการศึกษากับนักศึกษาที่จะเข้าเรียนนะครับในปีการศึกษาที่ถึงนี้นะครับหลักสูตรนะครับวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาชีววิทยาจำนวน10 ทุนทุนละ 2,000 บาทด้วยกันซึ่งเป็นทุนให้เปล่านะครับจะมอบให้นะครับกรณีที่เป็นนักศึกษารหัส64สมบูรณ์แล้วเท่านั้นนะครับและจำกัดเพียงแค่10 ทุนเท่านั้น
ใช่ค่ะนะคะ ก็มอบให้น้องๆนะคะสำหรับผู้ที่ขอรับทุนนะคะในจำนวน10ทุนเป็นทุนละ 2,000 บาทนะคะ
ครับผม
ก็เป็นทุนให้เปล่าค่ะจะมอบให้ในกรณีที่เป็นนักศึกษารหัส64นะคะซึ่งน้องๆสามารถติดต่อเพื่อที่จะขอรับทุนได้นะคะที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ประเสริฐไวยากาโปรแกรมวิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพค่ะเบอร์โทรศัพท์นะคะ094 251 9395 นะคะในส่วนตรงนี้น้องๆท่านใดที่เรียนในส่วนของ หลักสูตรวิชาวิทยาศาสตร์บัณฑิตนะคะสาขาชีววิทยาก็สามารถที่จะติดต่อขอรับทุนไปยังที่อาจารย์ประเสริฐได้นะคะ
ครับ ถูกต้องแล้วนะครับผม อีกหนึ่งทุนนะครับก็จะเป็นทุนของมูลนิธิเพื่อการศึกษาของสมาคมการตลาดแห่งประเทศไทยนั่นเองนะครับตอนนี้เปิดรับสมัครนักศึกษานะครับรหัส64แล้วก็63ด้วยนะครับในสาขาวิชาการตลาดนะครับผมการเฉลี่ยเกณฑ์เฉลี่ยนะครับตั้งแต่
ค่ะ ค่ะ
2.00 ขึ้นไปนะฮะคัดเลือกที่จะรับทุนต่อเนื่องนะครับให้เป็นทุนให้เปล่าด้วยเช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ
ซึ่งก็ให้ปีการศึกษาละ
นะคะ
36,000 บาทนะครับจนสำเร็จการศึกษาด้วยนะครับภายใน
ค่ะ
4 ปี ซึ่งเรามอบให้นะครับ 8 ทุนด้วยกันนี่นะครับ
ค่ะ
โดยนักศึกษาที่สนใจดาวน์โหลดแบบฟอร์มนะครับ แล้วก็ส่งหลักฐานได้จนถึงวันที่ 9 มิถุนายนนี้นะครับ ซึ่งย้ำอีกสักครั้งสำหรับหลักฐานในการส่งครับ มีอะไรบ้างครับพี่หนิง
ค่ะก็จะมีหนังสือรับรองสถานะการเป็นนักศึกษาที่ต้องใช้แนบด้วยนะคะแล้วก็ใบแสดงผลการเรียนทรานสคริปต์ค่ะของชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะในส่วนของหนังสือรับรองสถานะการเป็นนักศึกษาน้องๆที่ประสงค์จะขอรับทุนก็สามารถที่จะขอรับได้นะคะที่สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนนะคะในส่วนของใบแสดงผลการเรียนใบทรานสคริปต์ก็ใช้ในส่วนของสำเนานะคะ
ครับ
ของน้องๆที่มีอยู่นะคะในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะใช้แนบด้วยนะคะ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมค่ะสามารถติดต่อได้ที่สมาคมการตลาดแห่งประเทศไทยค่ะเบอร์โทรศัพท์นะคะ 02-679-7360-3 นะคะหรือว่าเข้าดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ค่ะ www.marketingthai.or.th นะคะแล้วก็เข้าดูรายละเอียด
ครับผม
Facebook นะคะของกองพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายก็ได้ค่ะ
นะครับผมก็เป็นอีก2ทุนที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผม
ค่ะ
และสำหรับอีกหนึ่งข่าวนะครับที่หลายๆคนถามหาเข้ามามากๆเลยกับการสมัครนักศึกษาภาคปกตินะครับเรียนจันทร์ถึงศุกร์รอบที่3แล้วนะครับผมแล้วก็เปิดรับสมัครด้วยสำหรับน้องๆที่สนใจที่จะเรียนภาคเสาร์อาทิตย์นะครับตอนนี้เปิดเรียนทั้งปกติจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็เสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับผมซึ่งเราไม่มีการสอบนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่รวม TCAS ไม่รวมแล้วก็ไม่รวมผลคะแนน GAT PAT ด้วยนะครับผมมีคณะเดียวที่สอบก็คือ
แกแพทด้วยนะคะ คณะครุศาสตร์ค่ะนะคะซึ่งคณะครุศาสตร์เองก็จะมีทั้งหมดตอนนี้นะคะที่เปิดให้สอบนะคะทั้งหมด10สาขาวิชานะคะในส่วนของคณะวิชาครุศาสตร์นี้น้องๆสามารถที่จะเลือกนะคะสาขาที่เรียนได้นะคะแล้วก็เข้ามาทดสอบนะคะมาสอบนะคะก็เปิดรับสมัครตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงวันที่10พฤษภาคม2564นะคะแล้วก็ในส่วนของประเภทรับตรงค่ะก็จะรับสมัครแต่บัดนี้จนถึงวันที่17พฤษภาคม2564ค่ะรับตรงนี้มีคณะอะไรบ้างคะพี่บูม
รับตรงนะครับก็จะมีคณะวิทยาการจัดการนะครับมนุษยศาสตร์วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับเทคโนโลยีอุตสาหกรรมนะครับมีการท่องเที่ยวนะคอมพิวเตอร์นิติศาสตร์บริหารธุรกิจบัญชีวิทย์สุขภาพสังคมแล้วก็การแพทย์พื้นบ้านและการแพทย์ทางเลือกนี่นะฮะค่อนข้างเยอะทีเดียว
ค่ะ ค่ะ ค่ะนะคะ ค่ะในส่วนตรงนี้ค่ะน้องๆสามารถคลิกลิงก์นะคะที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ได้หรือว่าสแกน QR code ตรงบนหน้าจอนี้ได้เลยนะคะเพื่อที่จะสมัครออนไลน์ได้ค่ะหรือว่านะคะเข้าไปดูรายละเอียดการรับสมัครนะคะได้ที่เพจ Facebook รับนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะคะก็จะมีรายละเอียดการรับสมัครต่างๆนะคะให้กับน้องๆนะคะ
ครับ นะฮะผม มาถึงข่าวส่งท้ายนะครับกับราชภัฏเชียงราย Marketplace นะครับช่องทางนี้ไม่ควรลืมเลยนะครับกับ
ใช่ค่ะ
สำหรับหลายๆท่านนะครับที่สนใจจะ จำหน่ายจับจ่ายซื้อของนะครับไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้นะครับ บริการต่างๆนะครับมีให้จำหน่ายในช่องทางนี้นะครับอย่างมากมายนะครับกับราชภัฏเชียงราย Marketplace ด้วยนะครับซึ่งช่องทางนี้นะครับไม่ใช่เป็นเพียงแค่ให้คุณผู้ชมนะครับจับจ่ายซื้อของเท่านั้นนะครับ
อืม
ยังเปิดโอกาสให้กับศิษย์เก่าแล้วก็ศิษย์ปัจจุบันนะครับของเราเนี่ย
ค่ะ
ได้เข้ามาร่วมจำหน่ายนะครับสินค้าต่างๆนะครับที่ช่องทางนี้ด้วยซึ่งเป็น Marketplace นะครับเป็นตลาดออนไลน์ที่ทุกคนนะครับโดยเฉพาะศิษย์เก่าของเรา
ค่ะ
มาร่วมนะครับโปรโมทสินค้ากันได้ซึ่งเป็นมาตรการนะครับที่ทางมหาลัยนะครับก็ เปิดโอกาสให้กับศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันนะครับได้จับจ่ายซื้อจำหน่ายสินค้านะครับผ่านช่องทางนี้ซึ่งจะช่วยในเรื่องของการ เขาเรียกว่าช่วยเป็นเหมือนกันมาตรการนะครับในการช่วยเหลือสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด
ค่ะ
-19 ด้วย
ใช่ค่ะโอ้วุ้นมะพร้าวค่ะพี่บูมค่ะ
นะครับ นี่อันนี้คือวุ้นมะพร้าวนะฮะนี่
ค่ะ
วุ้นมะพร้าวที่อยู่ในมะพร้าวเลย
ของโปรดเลย ค่ะน่าทานมาก
นะครับจะบอกว่าเป็นวุ้น เป็นวุ้นทุเรียนไม่ได้เพราะเป็นวุ้นมะพร้าวที่อยู่ในมะพร้าวใช่ไหมครับ
ค่ะ วุ้นมะพร้าว ค่ะใช่นะคะ
นะฮะ นี่รหัส65นะครับนี่ก็คือ ศิษย์เก่า
สินค้าศิษย์เก่าของเราค่ะ
เข้าไปนะครับในกลุ่ม
ปี56นะคะ
ปี56เข้าไปนะครับรวมกลุ่มคลิกปุ่มเข้าร่วมกลุ่มก่อน
ค่ะ
หลังจากนั้นนะครับก็จะ มีโอกาสนะครับได้โปรโมทสินค้านะครับโดยที่โปรโมทยังไงครับพี่หนิง
ค่ะก็แนะนำตัวเองนะคะแนะนำรหัสว่าเราเป็นนักศึกษารหัสปีไหนนะคะชื่อเสียงเรียงนามเป็นใครบ้างนะคะแล้วก็และในส่วนของรายละเอียดสินค้าด้วยนะคะช่องทางการจัดจำหน่ายมีช่องทางไหนบ้างนะคะราคานะคะโอ้โหนะคะตอนเช้าๆแบบนี้นะคะก็
ครับ โปรโมชั่น
มีสินค้าหลากหลายประเภทเลยในกลุ่มที่สามารถลงขายได้นะคะลอง
ครับก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นชิ้นใหญ่เลยพี่หนิงคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ เป็นไงคะใจลอยไปหาไก่ตุ๋นแล้วใช่ไหมคะ
เมื่อกี้ก็เห็นซูชิแบบ <laughs> จานใหญ่เลยนะฮะ
ห่อสาหร่าย
นะครับนี่แล้วก็ยังมีการเข้าร่วมโครงการด้วยจะเป็นเราชนะนะครับคนละครึ่ง
ชูชิ หรือว่าคนละครึ่งนะก็เป็นการ
นี่ นะฮะ
ช่วยเหลือลูกค้าไปด้วยนะคะ
ครับ ก็มีหลากหลายอันนี้เป็นหมูแดดเดียวนะครับย่างรมควันด้วยพี่หนิงคุณผู้ชมนี่ไม่มีสีไม่มีสารกันบูดนะทำสดใหม่ทุกวัน
ค่ะ
นี่นะครับ
นะคะ ก็ยังไงค่ะก็เชิญเข้าร่วมกลุ่มได้นะคะเข้ามาจับจ่ายซื้อขายกันในกลุ่มนี้ได้นะคะ
ครับ
สำหรับใครที่จะเป็นผู้ขายก็อย่างที่แจ้งไปนะคะว่าแนะนำชื่อเสียงเรียงนามนิดนึงเป็นนักศึกษารหัสปีไหนเผื่อว่าอาจจะเจอเพื่อนๆในกลุ่มนี้ด้วยกันนะคะแล้วก็รายละเอียดของสินค้าที่จำหน่ายค่ะนะคะช่องทางการจัดจำหน่ายด้วยนะคะ
ครับผมก็เชิญชวนคุณผู้ชมนะครับร่วมนะครับ
ค่ะ เข้ามาอุดหนุนจับจ่ายซื้อขายกันในกลุ่มนี้นะคะ
นี่ นะครับผม
ราชภัฏเชียงราย Marketplace ค่ะ
ครับผมเอาละครับคุณผู้ชมครับมาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับก็วันนี้นะฮะก็ถือได้ว่าครบรถนะครับทั้งข่าวเด่นนะครับแล้วก็ข่าวประชาสัมพันธ์สำหรับคุณผู้ชมด้วยนะครับสำหรับนะครับในช่วงหน้ากับรายการ CRRU ที่นี่มีคำตอบนะครับวันนี้
ใช่ วันนี้แขกรับเชิญของเราค่ะน้องวัชรพงษ์มณีทองนะคะนักศึกษา
ครับ
เกียรตินิยมเหรียญเงินค่ะ จากโปรแกรมวิชานิติศาสตร์สำนักวิชานิติศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ก็จะมาร่วมรายการนะคะ พูดคุยนะคะ เทคนิคการเรียนการทำกิจกรรม และรูปแบบการดำเนินชีวิตการเป็นนักศึกษานะคะ อย่างน้อยๆน้องๆรุ่นน้องๆก็จะได้ไอเดียจากพี่ๆไปนะคะ
ครับผม
ค่ะ
นะครับแล้วก็
มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ด้วยกันนะคะ
มาร่วมรับชมกันนะครับผมสำหรับแนวคิดเรื่องของการเรียนด้วยนะครับผมทำกิจกรรมต่างๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นนะครับก็จะต่อด้วยรายการ English Broadcast นะครับทุกวันศุกร์นะครับเรามีนัดกันกับ
ค่ะ English Broadcast นะคะ
การ ภาษาอังกฤษ
ค่ะข่าวเด่นนะคะเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษแล้วก็ วาไรตี้ดีๆนะคะในส่วนของรายการ English Broadcast ด้วยค่ะสาระดีๆด้วยนะคะ
ใช่แล้วนะครับ นะฮะแล้วก็ภายในรายการยังมีรายการจากอาจารย์นะครับอาจารย์ที่ ส่งตรงจากอเมริกาเลยนะครับกับรายการ
เจ้าของภาษาโดยตรงค่ะนะคะ
ถูกต้องแล้วกับรายการ American Corner นั่นเองนะฮะใครอยากจะรู้วิถีชีวิตต่างๆเกี่ยวกับคนที่อยู่อเมริกานะครับเขามีวิถีชีวิตยังไงนะครับมี สำเนียงในการพูดยังไงนะครับเรามาฝึกได้นะครับกับรายการ English Broadcast ด้วยนะครับแล้ววันนี้นะครับเรายังคงยาวไปถึงช่วงบ่ายใช่ไหมพี่หนิง
ฝึกได้ ค่ะก็ยังต่อด้วยช่วงบ่ายรายการ Buddy Talk Buddy ชวนคุยค่ะเจอกับพี่หนุ่ยกับพี่เอ็มเช่นเคยนะคะก็หลังจากหลายคนก็พักอาหารพักเที่ยงทานข้าวแล้วนะคะแล้วก็มารับชมสาระดีๆวาไรตี้ด้วยกันนะคะ
ครับ ครับ นี่นะครับผม
ค่ะ ต่อจากรายการ Buddy Talk Buddy ชวนคุยแล้วนะคะก็ยังมีต่อนะคะพี่โอม
ครับผม ปิดท้ายด้วยนะครับกับรายการ CRU Special นะครับวันนี้ต้องบอกว่าเป็นแขกสุดพิเศษจริงๆนะครับที่ ถ้าฟังดีกรีน้องคนนี้ก็ต้องว้าวเหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็น
ว้าวใช่ไหม
อดีตนะครับนักไตรกีฬาทีมชาติไทย
ค่ะ
และปัจจุบันนี้ก็เป็นนักกีฬาของมหาวิทยาลัยด้วยนะครับแข่งในหลายรายการเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับวันนี้เนี่ยน้อง
อืม
เทอร์โบนะครับกฤษณพลพ้นภัยเนี่ยนะครับก็จะมาพูดถึงการเข้าสู่ทีมชาติได้ยังไงนะครับมีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างตอนที่อยากไปอยู่ทีมชาติเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็
เขาใช้ชีวิตยังไง
ใช่แล้วก็เนี่ยการใช้ชีวิตความเป็นนักศึกษาด้วยการที่เตรียมตัวไปเป็นนักกีฬาด้วย
ครับ
มีการ
แบ่งเวลา
แบ่งช่วงแบ่งเวลาการใช้ชีวิตยังไงใช่ไหมคะ
ใช่แล้วนะครับแล้วก็สำคัญคุณผู้ชมจะได้รับแรงบันดาลใจที่สำคัญนะครับว่าการเป็นนักกีฬาเนี่ยมันต้องมีแพ้มีชนะบ้าง
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีความคาดหวังค่อนข้างสูงด้วยทีเดียวเขาก้าวข้ามผ่านจุดตรงนั้นมาได้ยังไงนี่นะครับเดี๋ยวยังไงมาพูดคุยกันนะครับกับรายการ
ค่ะ
CRRU Special ในช่วงเวลา 14 น.ถึง 15 น.ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามในช่วงของรายการ CRRU News คุยข่าวเด่นด้วยนะครับกับช่องทางนี้ CRRU On Air Live นะครับเจอกันใหม่นะครับอาทิตย์หน้าวันพุธจันทร์พุธ
ค่ะ จันทร์พุธศุกร์
แล้วก็ศุกร์นะครับเวลากี่โมงครับพี่หนิง
ค่ะ ค่ะเวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะจนถึงเวลาเที่ยงวันนะคะ
ครับผมวันนี้นะครับผมบูมวิศรุตมุ่งคำพาครับ
หนิงกิรติยาวงศ์สารพีค่ะ
ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
CRRU News คุยข่าวเด่น